ปวดตุ๊บปวดบางคืนแบบเย็นมกเล่าใจเสียเสีมาหลังเลยโอ๊รอสิเราเตรียมมา กทุกคนอันอันนี้ล้างที่สามแล้วถ่ายแล้วชหองล้างแต่ว่ามันหยางลงไปถ่ายบ่อยนะคุณพังน้ำตา ต้้งจังมาใส่ซุ่มไว้แล้วเนาะแล้วก็มาเบิ่งทุ่งนากวงสวยมากเลยมาซื้อนูนานี่ลุงขายหนูนา นี่ปลาปลาซิวก็มีปลากระเดือเต็มนี่ปลซิวต็มเลยใส่ใส่อีนะอละปล่อยนะเืนีุ่กหลายใช่ไห งานที่เราใส่ตุ่มคุ้งวันนี้นะทุกคนได้ปูนาตัวหนึ่งนี่เป็นตัวผู้ตัวบกเนียได้ปูนาอันนี้ปลาขามนบานเพลย์อได้ตัวเดียวคุ้งเพิ่มตัวหนึ่งที่จริงกุ้งต้องใส่กลางคืนนะมันถือลายถ้ากลางเวรนันบอออกจริงแบบแต่ตปลากิเดะมามกกินแซ่บนะปลากิเดะต,ตัวใหญ่